รวมผลงานก๊อตจิรายุ สามีแห่งชาติคนล่าสุด ปี 2021 เกาะติดกระแสคนดัง รู้ลึกรู้จริงกับแซดคนดัง Story ก๊อตจิรายุ ตันตระกูล หนุ่มหล่อกล้ามแน่นคนล่าสุด ที่สาวๆ ขอยกตำแหน่งสามีแห่งชาติให้ เจ้าของรอยยิ้มที่ดึงดูดและด้วยสายตาที่อ่อนโยนกับบทบาทอัมพล ในละครเรื่องกระเช้าสีดา ที่มาโกยหัวใจแฟนละครไปเต็มเหนียว กับบทหนุ่มแสนดี จนเกิดกระแสแฮชแท็กสามีแห่งชาติแฮชแท็กอัมพลไม่ควรมีคนเดียวในโลก วันนี้แซดคนดัง Story จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับพระเอกหนุ่มหล่อคนนี้ ประวัติก๊อตจิรายุ ก๊อตจิรายุ ตันตระกูล เกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม ปี 2532 ส่วนสูง 180 เซนติเมตร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดราชบพิตรและระดับอุดมศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก จากมหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งพระเอกหนุ่มหล่อคนนี้มีทุนความสามารถพิเศษด้านศิลปะ ก่อนหน้านี้เคยศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เข้าวงการจากการประกวด The Idol Project ก่อนจะเป็นนายแบบและเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 โดยได้แสดงฝีมือมากมายหลายเรื่อง ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวนั้น ปัจจุบันแฟนของก๊อตจิรายุก็คือนักแสดงสาวหุ่นดีโบเบญจวรรณ อาร์ตเนอร์ นอกจากนี้ก๊อตจิรายุยังเป็นญาติกับคุณแม่สุดสตรอง แพทณปภาตันตระกูล โดยมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอีกด้วย และนอกจากฝีมือทางด้านละคร เขายังมีโอกาสได้โกอินเตอร์ไปรับงานภาพยนตร์ต่างประเทศ อย่างเรื่อง Go โดยเขาต้องตระเวนแคสงานแสดงภาพยนตร์ต่างประเทศนานถึง 8 ปีเลยทีเดียว และยังมีภาพยนตร์ไทยอีก 2 เรื่องที่เขาแสดงนำ คือจอมขมังเวท 2020 กับบทก๊อตนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่มีเบื้องหลังหมกมุ่นกับศาสตร์มืด ซึ่งก๊อตจิรายุนั้นได้แสดงถึงบทบาท จนได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากเวทีสุวรรณหงส์ครั้งที่ 29 และต่อมาเขาก็ได้รับบทนำอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องคืนยุติธรรม กับบทมานพชายหนุ่มผู้มีอนาคตอันสดใสทั้งเรื่องการงานและเรื่องความรัก แต่ถูกใส่ร้ายว่าฆ่าภรรยาตัวเอง นอกจากผลงานละครและภาพยนตร์ก๊อตจิรายุยังมีผลงานทางด้านมิวสิกวิดีโออีกหลายเพลง อาทิเช่น เพลงกอดฉันของหญิงทิติการ เพลงต่อเวลาให้ฉันสักนิดของหญิงทิติการ เพลงคิดถึงของปามี่ และล่าสุดกับเพลงชั่วชีวิตของวงค็อกเทล ด้วยรอยยิ้มกระชากหัวใจและความเป็นหนุ่มสุดอบอุ่นในละครเรื่องกระเช้าสีดา ก๊อต-จิรายุยังดีไซน์การแสดงออกมาได้อย่างมีเสน่ห์ไม่ติดขัดจนแฟนๆเทใจให้เต็ม10ไม่หักและทำเอาตกหลุมรักแบบเต็มๆ